มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน แห่เป็นห่วงนักแสดงชื่อดังโพสต์ภาพคู่กับลูกชายที่เสียชีวิตไปแล้ว ลั่นบอกอยู่กับลูกจะไปอยู่กับลูก กลายเป็นประเด็นขึ้นมาทันทีหลังล่าสุดดารามากฝีมือ คนดังอย่างเจี๊ยบกาญจนาภรณ์ปลอดภัยได้ออกมาลงรูปของตนเองคู่กับลูกชายผู้ล่วงลับอย่างหนุ่มหล่อเจสุภการปลอดภัย อดีตดีเจและก็นายแบบคนดังนะคะ โดยเจี๊ยบได้เขียนข้อความประกอบรูปดังกล่าวอยู่กับลูกไปอยู่กับลูกทำเอาคนตกใจแล้วก็มากดไลค์พร้อมแสดงความห่วงใยเธอทันทีค่ะ ขณะเดียวกันนะคะ ก่อนที่เจี๊ยบจะลงรูปดังกล่าว ก็ได้ลงรูปตอนไปลอยอังคารอัฐิของเจ และเขียนข้อความว่าวันนี้วันพระ วันนี้ครบรอบสองปี วันที่ไปลอยอังคารเจ ที่ทะเลสัตหีบ วันสงบจิตจริงๆ สงบจิตนิ่งๆในใจ มองฟ้า คุยกับฟ้า ฟ้ารับรู้ ซึ่งก็มีคนมากดไลค์ปกติและบอกว่าอยากจะให้เจี๊ยบทำใจ และเจไปดีแล้ว แห่เป็นห่วงนักแสดงชื่อดังโพสต์ภาพคู่กับลูกชายที่เสียชีวิตไปแล้ว ลั่นบอกอยู่กับลูกจะไปอยู่กับลูก ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ